กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทรัพย์โอฬารบ้านหนองงูเหลือมอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ได้เห็นความสำคัญและประโยชน์ของกระเทียมที่มีต่อร่างกาย จึงได้รวมตัวจัดตั้งกลุ่มชุมชนขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2561 เพื่อดำเนินการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกระเทียมอย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าประเภทกระเทียมดำเพราะกระเทียมดำนั้นมีสารที่สามารถขับสารพิษในเลือดและน้ำเหลืองได้ ส่งเสริมให้ผู้ที่รับประทานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยผลิตภัณฑ์อย่างกระเทียมดำนั้นต้องใช้เวลาในการผลิต 22-28 วัน โดยสังเกตได้จากความนุ่มและการมีสีดำเสมอเท่ากันทั้งลูก ก่อนที่จะนำมาคัดเกรดเพื่อจัดจำหน่ายสู่ผู้บริโภคต่อไป ขั้นตอนการแปรรูปกระเทียมดำ 1. นำกระเทียมโทนสดมาทำความสะอาด โดยจะต้องตรวจสอบว่ามีปริมาณน้ำในลูกมากเกินไปหรือไม่ หากมีมากเกินไป อาจจะทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่มีคุณภาพได้ จำเป็นต้องเข้าใส่ตู้อบเพื่อไล่ความชื้น 2. บรรจุกระเทียมที่เตรียมไว้ลงในหม้อหุงข้าวขนาด 1.8 ลิตร ปริมาณ 1.5 ถึง 2 กิโลกรัม โดยไม่ต้องแกะเปลือก 3. นำผ้าขนหนูรองก้นหม้อและห่อหุ้มกระเทียมโทนแบบไม่ต้องแกะเปลือก เพื่อไม่ให้สัมผัสกับวัสดุโลหะของหม้อโดยตรง 4. นำกระเทียมใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว เสียบปลั๊กและกดปุ่มเพื่ออุ่น โดยปิดฝาไว้ 15-20 วัน โดยทุกๆ 2 วันให้นำกระเทียมออกมาคลุกเคล้าให้ทั่ว 5. นำออกจากหม้อหุงข้าวแล้วเกลี่ยให้กระจาย จากนั้นใช้พัดลมเป่าเพื่อระบายความร้อนประมาณ 10 นาที 6. คัดเกรดเพื่อเลือกคุณภาพนำมาใส่กล่องหรือขวดแก้วติดสติกเกอร์เพื่อพร้อมจำหน่ายในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสว.ได้เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมในการยกระดับมาตรฐานสินค้าในด้านต่างๆของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกระเทียมดำกลุ่มวิสาหกิจทรัพย์โอฬารบ้านหนองงูเหลือม อาทิเช่นการพัฒนาสินค้ากระเทียมดำในรูปแบบเค้กกระเทียมดำแสนอร่อยและออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ดูโดดเด่นสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้มากยิ่งขึ้น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทรัพย์โอฬารวันนี้เราพร้อมส่งมอบผลิตภัณฑ์จากกระเทียมดำเพื่อให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพและดูแลคนที่คุณรักต่อไป ขอขอบคุณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทรัพย์โอฬารบ้านหนองงูเหลือม ผู้สนับสนุนงบประมาณโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ผู้ให้บริการออกแบบบรรจุภัณฑ์โดยบริษัท C Solution and Consultants จำกัด ดำเนินการโดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ที่ปรึกษานายไพชยนต์กังวลกิจ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ควบคุมการผลิตโดยนางสาวปิยากร นวลแก้ว หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี